เมียใหญ่
เป็นจังไดพี่น้องอย่าลืมติดตามในช่อง
ท็อปไลน์มิวสิกครับผม
ครับผมฝากลูกแพ้วได้พรแล้วกา
เกียรติน้องโดนน้ำครับผม
ท่านได้เกียรติ
ครับผม
ให้ผมถามเนี่ย
ว่า
ในฐานะว่าผมเป็นลูกแพรผมยังบ่ได้เรียนได้พระเอกนั่น
ว่าได้เล่นพระเอก
เจ้าเป็นคนเรียนพระเอก
โอ้ยก็แล้วแต่ความรอเนาะ
อันนั้นจันยุ้ยเนี่ยมันเป็นจังไดกว่าคือจังไดให้เจ้าเรียนเรื่องมันเป็นจังไดมาจังไดกว่าเรื่องเนี่ย
เรื่องเล่านี่บอกไว้ก่อนว่านางเอกนี่จังซี่จังซี่จังซี่
เป็นจังไดนางเอกคือไดว่ามาจากจังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษได้รับแซมอำเภอพายุ
แซมหยัง
แซมธิดา
ธิดาหยัง
ธิดาสร้าง
แสดงว่าผลงานเพลงนี่มันเกี่ยวกันกับเมียหนาใหญ่นี่เฮ้ยจังไดกว่าเดี๋ยว
เกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ของเมียเออความยิ่งใหญ่ของเมียว่าเข้มข้นตลกโปกห้ามวนซึ่งเศร้าน้ำตาไหลขนาดไหนต้องรอติดตาม
พี่น้องเอ้ย
ครับผม
คิดเบิ่งเอารวดผู้กำกับเพิ่นยังบ่ให้ผมเรียนเป็นพระเอกเลยเพิ่นยังให้เกียรติเรียนเป็นพระเอกพี่น้อง
ความรอกันยังวะ
เออกับเจ้าบ้านอ่ะโอ้ย
คนรอครับผม
เอา
เพลงนี้เพลงนี้ต้องขอขอบคุณบริษัทท็อปไลน์มิวสิกแล้วก็ครั้งแรกในชีวิตผมได้มาเจอตัวเป็นๆของอ้ายลูกแพร่ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณอาจารย์ยุ้ยที่ให้โอกาสมาตรงนี้
ตาม